ตอนนี้สสจังหวัดตราด เป็นสสพรรคประชาชน มิน่ามันถึงเรียกร้องให้เปิดด่านจันทบุรีตราด เพราะว่าเราตรวจเจอว่ามีบ่อนคาสิโน ของเขมรสร้างสองแห่ง แล้วก็เราทำถนนไปถึงโน่นเลยอ่ะไปถึงบ่อนคาสิโนของ จังหวัดตราดเลยอ่ะ ชนกันมันก็ทำมาชน อ๋อที่แท้ฝั่งไทยเรา อาจจะมีส่วนหุ้นส่วนในคาสิโนสองแห่งนั้นหรือเปล่า มิน่าพรรคภูมิใจไทยมันถึงได้ต่อต้าน ไม่ให้เปิดบ่อนคาสิโน เพราะว่ามันไปขัดผลประโยชน์ของพวกนี้ไงนักการเมือง ไปสร้างบ่อนคาสิโนในเขมรไงมันก็เลยห้ามไม่ต่อต้านไม่ให้ไทยสร้างถ้าไทยสร้าง คาสิโนขึ้นมาพวกมันจะเจ๊งไง นี่คือความเลวของนักการเมืองนะ เขาบอกเป็นสสจังหวัดตราดสสคือพรรคประชาชนแล้วกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า แม็กซิมัมเป็กกี้ก็บอกแม่ครับเห็นมีข่าวว่าคุณเอมปิ่นทองทาจะลงแคนดิเดตจริงไหมครับ คือเจ้าตัวเขายังไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ว่าคนที่เขาวิเคราะห์ข่าวเขาก็วิเคราะห์ ว่าเอมอะสวยน่ารัก เป็นคนสุขุมลุ่มลึกมารยาทงาม เรียบร้อยฉลาดอัจฉริยะนางทำธุรกิจก็ กำไรปีนึงตั้งสามหมื่นกว่าล้านกับสามีทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำบ้านขายผลิตบ้านขายปลูกบ้านขาย แล้วก็จะเป็นลูกชายของเจ๊แดงน้องสาวทักษิณแล้วแคนดิเดตคนที่สามก็เป็นคุณหญิงพจมาน เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณหญิงพจมานเปิดตัวแล้ว คุณหญิงพจมานให้กำลังใจ สสในพรรคสู้ๆเมื่อวานไปไปที่พรรคเลยแล้วก็ไปเยี่ยมทักษิณในเรือนจำ คุณหญิงพจมานน่าจะเป็นแคนดิเดตอันดับสาม เพราะคุณคุณหญิงพจมานเนี่ยเป็นเป็นตัวจริงเลยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของการตั้งพรรคการเมืองก็เป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดเลย อันนี้คือตัวจริงเลย อืมปาวานเกยตื้นบอกลูกโอ๊กหายอ๋อลูกโอ๊กเขาไม่เอาเขามีลูกเลยนะมีลูกแฝดด้วยนะลูกโอ๊ก เขาไม่เอา เขามีเมียแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยน เปลี่ยนจากเกย์เป็นผู้ชายแล้วเมื่อก่อนเป็นเกย์นะเป็นเกย์แบบอีไอ้มดดำอ่ะแก๊งเดียวกัน เพื่อนกันรักกันเลย นามบอกว่าเห็นข่าวคุณทักษิณเลี้ยงพิซซ่าเอาทำไมอ่ะเขามีสิทธิ์เลี้ยงไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ก็วันนั้นฉันไปดูเสกโลโซ ร้องเพลงกรมราชทัณฑ์จัดงานที่เมืองทองธานี กระเป๋าฉันเนี่ยเอาเงินไปฉันเทให้หมดกระเป๋าแล้วให้ติป เสกเขาร้องเพลงบนเวทีกับนักโทษในเรือนจำเสกเขาเป็นนักโทษในเรือนจำวงมีนบุรีนั่นน่ะนักโทษทั้งนั้นเลยนะ ฉันก็มอบให้พี่เสกแล้วบอกพี่เสกเอาไปแบ่งให้น้องๆเขาก็มอบให้ผู้คุมผู้คุมยืนอยู่ข้างเวทีเพราะเขาเป็นนักโทษ เขาไม่มีสิทธิ์ถือเงิน ฉันยังให้เลยขณะฉันจนๆมานั่งขายร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งฉันยังให้ไปหมดกระเป๋านั่นน่ะหกพันบาท ให้พี่เสกไปกับน้องๆให้ติปไปอ่ะ เขาแสดงคอนเสิร์ตกรมราชทัณฑ์จัดงาน ทำไม ทักษิณเลี้ยงพิซซ่าแล้วเป็นไร เขารวยจะตายมีเงินตั้งห้าแสนล้าน ขนาดกูจนจะตายหากูยังเลี้ยงเลย งานวันเกิดกูยังไปจัดที่หนองจานกูยังทำไก่ทอดไปแจกพันห้าร้อยชุดเลย ขนาดกูไม่มีเงิน แจกชรบไปอีกคนละร้อยห้าคนแจกคนขายลอตเตอรี่สองร้อยเพื่อมาช่วยยกกล่องไก่ ทำไม ทักษิณแจกแล้วมึงตื่นเต้นอะไรนักหนา มันไม่ได้ผิดสิ่งผิดกฎหมายเลยมันเลี้ยงได้ กูไปศาลอาญาวันจันทร์น่ะที่ผ่านมา กูเจอรปภมาขอกูถ่ายรูปรปภศาล กูก็เลี้ยงโจ๊กชามหนึ่ง ให้มันสี่สิบห้าบาทพิเศษ ให้ไปหกสิบ ให้รปภจ่ายเองก็ทอนให้ฉันบอกไม่ต้องพี่ไปซื้อน้ำกินเลย ขนาดกูจนจนกูก็ยังเลี้ยงอ่ะเป็นไร หามึงตื่นเต้นอะไร กูเจอทนายคนหนึ่งกูนั่งกินอยู่เขาก็มาทัก โอ้มานั่งซดแต่เช้าเลยนะ กูก็ไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้เขาห้าสิบบาท มากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยห้าสิบบาทกูก็จ่ายตังค์ให้เขา เป็นอะไรไม่เคยเห็นคนเลี้ยงคนเหรอ ดัดจริต ขนาดกูจนจนเนี่ยเหมือนขอทานมานั่งขายร้อยร้อยหนึ่งกูยังเห็น คนไหนที่เขาจนกว่าเราเราก็ช่วยเขา ดัดจริตเมทักษิณเลี้ยงพิซซ่านักโทษในเรือนจำทั้งเรือนจำดัดจริต ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว เมื่อวานนี้ร้านขายเสื้อยืด ใช้เขาไปซื้อกะปิเพราะ มีสตอแล้วมันไม่มีกะปิกินเพราะว่าลูกน้องลุงพลผัดมาแล้วไม่อร่อยอย่างกับน้ำก๊อก ก็เลยซื้อสกะปิมากินกับสตอ มึงใช้เขาไปเฉยๆแล้วไม่ให้ไม่ให้ค่าติปเขาได้ยังไง กูก็ให้ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ไปกระปุกหนึ่งห้าสิบบาท ให้ ขนมปังปี๊บที่เป็นหนวดกุ้งอีกปี๊บหนึ่งหกสิบบาทก็ร้อยสิบบาทนะ มึงใช้คนแล้วมึงไม่มึงมึงใช้แต่อำนาจ ใช้ไม่ใช้แต่พระเดชไม่มีพระคุณใครจะมาทำงานให้ ไม่เขาอยู่ในเรือนจำเขาเขาสั่งให้ญาติอ่ะสั่งให้ญาติสั่งเลี้ยงได้เพราะว่ามันมีกฎอย่างนี้ว่า คนที่อยู่ในในเรือนจำเนี่ย เอ่อเราต้องฝากเงินเขาเขาไม่มีเงินเนี่ยญาติต้องฝากเงินเข้าไปแต่ครั้งหนึ่งอ่ะไม่เกินหมื่นห้าพันบาท ตอนนี้คุณหญิงอ่ะสั่งแล้วเข้าไปเลี้ยงในเรือนจำทั้งหมดก็ได้เขารวยจะตาย เออนักโทษเขาจะได้กินของดีๆบ้างผู้คุมจะได้กินของดีๆบ้างผู้คุมก็เงินเดือนน้อยเป็นข้าราชการเนี่ยเงินเดือนน้อย อืม อีธิดาพรกูไม่แอบไปหามึงหรอกมึงเป็นพวกมิจฉาชีพ มึงจะสั่งเยอะมึงไปบ้านฟ้าเลย ติ๊กต็อก เขาไม่ให้คนเอาคนออกนอกแพลตฟอร์ม บ้านฟ้าช่องข่าวโหดมีคนติดตามกูล้านกว่าคนมึงไป inbox นั่นเลย กูไม่เคยคิดจะ add ไปกูจะบล็อกมึงด้วยอีสัตว์อีพวกมิจฉาชีพอีเหี้ย ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระ ณรุมาศ พลเอกลีน่าสสนักรบของคนไทยขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติ คุณเล็กบอกว่ามันไปร้องเรียนทักษิณเลี้ยงเลี้ยงของในเรือนจำไม่หรอกไม่เข้าหรอก ไม่เข้าหรอกก็สมมติว่า เราเราเป็นนักโทษในเรือนจำมีญาติฝาก ฝากไอเนี่ยฝาก ฝากอะไรอะฝาก ฝากเงินให้เราในบัญชีเรามี ได้ครั้งหนึ่งไม่เกินหมื่นห้า เราก็สามารถซื้อของในเรือนจำเอาเงินในบัญชีซื้อเท่าไหร่ก็ได้เขาไม่ได้บังคับซื้อหมดเลยหมื่นห้าก็ได้เอาให้นักโทษในเรือนจำแบ่งให้เพื่อนๆกินก็ได้ ไม่เป็นไร อืม โจ้บอกว่าพรรคส้มจะแลนสไลด์ชนะเพื่อไทยไม่เรามันศูนย์พันเชื่อกูเอง คนเกลียดมันทั้งประเทศ ตอนนี้ที่จังหวัดตราดอ่ะรู้แล้วว่าทำไมให้เปิดด่านโอ้สสพรรคประชาชนตอนนี้เขาไปสืบพี่พุทธไปเช็คดูแลส่งนักข่าวไปเช็คมีเนี่ยพุทธพิวันอ่ะ ช่องยี่สิบเจ็ดอ่ะ ช่องแปดยี่สิบเจ็ดอ่ะของเฮียฮอเนี่ยนะน่ะไปมีคาสิโนสองแห่งปลูกในดินแดนของประเทศไทย แล้วทางเรานะจังหวัดตราดทำถนนไปเชื่อมกับของมันเลยของมันก็ทำถนนมาชนกันเลยเพื่อให้คนเข้าไปเที่ยวในประเทศมัน วันคาสิโนอ่ะ สวัสดีค่ะพี่เก เกยี่ห้าเกสิบหกวันสวัสดีแม่พี่เกมาแล้ววันไหนไม่ได้ดูแม่ลีน่าเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเลยจ้าขอบคุณมากนะคะพี่เก ขอบคุณมากๆที่กรุณาเมตตาแม่นะคะ ตาตาปิกาจูสวัสดีค่ะ สุรินทร์บอกว่าแม่หกสิบ แล้วยังครับหกสิบหกค่ะอายุหกสิบหกแล้วค่ะ นัชชะ สวัสดีค่ะนัชชะสกุล กันต้าถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ คอมเมนต์มาว่าอ่านว่ายังไงนะคะ ดารัตผู้สอนสวัสดีค่ะ กอมสวัสดีค่ะกินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวกับต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็มีไก่ทอดเกลือ ทอดเมื่อวัน วันเสาร์ที่แล้ว แล้วก็มีเต้าหู้โมคิ ซื้อมาจาก ติ๊กต็อก แล้วก็ไปให้ลุงทอดแล้วก็ใส่กล่องแช่ตู้เย็นแล้วเราก็มาอบมาอบลมร้อนอีกทีหนึ่ง ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรแพ้ถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว นี่เต้าหู้โมคิ ไม่มีน้ำจิ้ม แอปเปิ้ลบอกชามะนาวอร่อยมากแม่ขอบคุณมากค่ะ กรุณาสั่งสินค้าจากแม่ยังกรุณามาช่วยคอมเมนต์รีวิวแม่ไม่ลืมพระคุณเลยนะคะแอปเปิ้ล ลูกอัพยังอยู่ที่นี่มาสามสิบห้าปีแล้วค่ะ บ้านนี้อยู่มาสามสิบห้าปีฉันซื้อขาดค่ะ อาทิตยาบอกปังๆนะแม่ขอบคุณมากค่ะ คุณน้องบอกว่า มีพรรค ที่ดีอยู่ไหม พรรคการเมืองมันเหมือนกันทุกพรรคอ่ะ มันเข้ามามันก็ต้องโกงกินทุกพรรคไม่งั้นมันไม่มีเงินจะไปสี่ปีเลือกตั้งไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ตั้งพรรคไม่ได้ก็เหมือนพรรคเศรษฐกิจอ่ะของพลเอกรังสีเห็นไหม มีมาร์คเข้าไปร่วมนะมาร์ค เขาบอกว่า ต้องตั้ง ต้องมีสสส่งสี่ร้อยคนต้องมีพรรคสาขาสี่สาขาภายในหนึ่งปีต้องมีสมาชิก ห้าพัน คนภายในหนึ่งปี เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากเลยที่จะทำได้มันทำไม่ได้ ไม่มีเงินไง ไม่มีเงินคนก็ไม่สนใจขนาดเขาเป็นพลเอกนะรังสีนะ ไม่มีเงิน คือถ้าคุณจะมาตั้งพรรคคุณอยากจะลงเล่นการเมืองคุณอยากจะเป็นนักการเมืองคุณต้องมีเงินอย่างน้อยอะพันล้าน เนี่ยวัยรุ่นแม่งมาเสพยาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย เนี่ยผมก็เดินออกไปหน้าบ้านฉันนะ มาเสพยาเต็มไปหมด เห็นแล้วกุ้มใจมาก พันลบโผผักดีลงได้แล้วค่ะ ตั้งแต่พฤษภามานี่สี่เดือนลงได้สี่เดือนแล้วค่ะพี่ กอมบอกอีกสี่เดือนผมรอเรื่องแม่ขอบคุณมากค่ะ สุรินบอกเมื่อไหร่แม่ลีน่าจะเป็นนายกอ๋อ ตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> อืม อ่านหนังสือสอบนสตบอกว่าผมมีสอบครับก็ขอให้สอบได้เกรดดีๆนะคะ ได้เป็นเจ้าคนนายคนค่ะคิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าสอบตำแหน่งก็ได้ตำแหน่งที่ดีๆค่ะ เป็นพวกพม่า ห้างนี้มันมีแต่พม่า เนี่ยนั่งสวบอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย ห้างนี้เหรอคะ อินทาสแควร์ ห้างอินทาสแควร์ชั้นสองข้างบนเป็นโรงแรมอินทาข้างๆเป็นใบหยกหนึ่งใบหยกสองใบหยกสาม อันนี้อยู่หน้าถนนใหญ่เลยนะห้างเนี้ยหน้าป้ายรถเมล์อินทา ห่างจากเซ็นทรัลเวิลด์ ประมาณห้าร้อยเมตร ลูกอินดี้บอกว่าสวัสดีค่ะแม่หนูอยากให้แม่ลีน่าลงพรรคเพื่อไทยก็ไปบอกเขาสิ บอกให้เขามาเชิญฉัน ถ้าฉันไปสมัครเองก็เหมือนกับคนน่ะเดินเข้าไปที่พรรคเขาแล้วสมัครสมาชิกฉันไม่ไปหรอก นอกจากเออทางเขาคณะกรรมการประชุมกันแล้วก็มีมติเชิญฉันไปลงปฏิริษี อันดับสิบแทนไอ้เฉลิมอยู่บำรุงและขับไอ้เฉลิมออกไปจากพรรค ไม่ก่อ เนี่ยมันไม่ก่อ เต้าหู้โมคิ ต้นมาขายอะไรคะแม่ อ้าวฉันรีวิวเธอไม่ได้ฟังเลย เวลาฉันรีวิวเธอฟังหรือเปล่า ถ้าไม่ฟังเอาฟังใหม่ ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทานไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้ม ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้ว คนชื่อต้นศูนย์เจ็ดศูนย์บอกแม่ จ้างหนูรีวิวช่วยได้นะคะหนูพูดเก่งเอาที่ไหนมาจ้างมึงอะ จะแดกยังไม่มีเลยขายร้อยหนึ่งนี่ขาดทุนกูจะเอาที่ไหนมาจ้างมึง เออถ้ากูได้กำไรห่อหนึ่งอะ เหมือนกับอีคนชื่อเมย์อะ กำไรทีเป็นพันล้านร้อยล้าน มันก็คงจ้างมึงได้ นี่กูขายร้อยหนึ่งกูขาดทุนขายหมดกูก็เลิกขายแล้วกูก็ไม่มานั่งขายแล้วกูก็ไม่ทำอีกแล้ว ว่าไม่มีเงินจะมาขาดทุนเข้าใจแล้วป่ะอีต้นรำคาญอีสัตว์